เริ่มต้นด้วยการ download แอปพลิเคชัน Tile มาก่อนนะคะ หลังจากนั้นเราก็สร้าง Account ซึ่งตรงนี้เรายังไม่จำเป็นต้องมี Tile ก็ได้ค่ะ ตัวแอปพลิเคชันก็เตือนให้เราเปิดสัญญาณบลูทูธและ Location ให้เรียบร้อยก่อน เชื่อมต่ออุปกรณ์ Tile ของเรากับแอปพลิเคชัน โดยกดปุ่มบวกตรงหัวมุมซ้ายด้านบน หลังจากนั้นแอปพลิเคชันก็จะให้เราเลือกชนิดของ Tile ที่เรามีอยู่ แอปพลิเคชันก็จะบอกให้เรากดโลโก้ตัวบนอุปกรณ์1ครั้ง และวางไว้ใกล้ๆกับมือถือ เพื่อให้อุปกรณ์กับแอปค้นหากันเจอ ใช้เวลาประมาณ 10 วินาที พอเชื่อมเสร็จสิ้นแอปพลิเคชันก็จะให้เรา Customize Tile ของเรา ว่ามันสำหรับพ่วงของสำคัญอะไร และใช้ชื่อว่าอะไร พอติดตั้งเสร็จสิ้น มันก็จะไปปรากฏอยู่บนหน้าฟีดของเรา